น้อมกราบบูชา คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ จิตตพุทธวันนี้ขอนำเสนอธรรมะ ในหัวข้อเรื่อง ถวายสังฆทานมาทั้งชีวิต เสียดาย ไม่เคยรู้สิ่งนี้ ถวายถูกวิธี ลดกรรม ได้อานิสงส์มาก แม้แต่เทวดายังสาธุ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากท่านผู้ฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ การถวายสังฆทานที่คนไทยอย่างเราทำกันมาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยรู้เลยว่า การถวายสิ่งของประเภทต่างๆนั้น ได้อานิสงส์อย่างไรบ้าง คลิปนี้เราจะมาเฉลยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกันนะคะ การถวายสังฆทาน เป็นการทำบุญที่คนไทยเชื่อกันว่า เป็นการทำทานที่ได้บุญมาก เพราะสังฆทานเป็นการถวายทานที่ไม่ระบุเฉพาะว่าเป็นพระสงฆ์รูปใด ผู้ที่ประสงค์จะทำทานจะเตรียมสิ่งของที่จะถวายทานเมื่อพร้อมแล้วนำไปยังวัด บอกท่านเจ้าอาวาสว่าต้องการถวายสังฆทาน ท่านจะนิมนต์พระสงฆ์รูปใดมารับสังฆทานก็ได้ หรือจะเตรียมของแล้วนำของไปยังวัด ไปพบพระสงฆ์รูปใด ก็แจ้งความจำนง ขอถวายสังฆทาน ท่านก็จะทำพิธีรับสังฆทาน หากกำหนดว่าจะถวายแก่พระรูปใดรูปหนึ่ง การทานนั้นก็จะไม่เป็นสังฆทาน ถ้าต้องการอุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศล ให้แก่ผู้ใด ผู้ถวายทานก็มักจะบอก หรือเขียนชื่อนามสกุล ให้แก่พระภิกษุ เพื่อท่านจะได้ทำพิธี อุทิศส่วนกุศล ไปยังผู้ที่บอกชื่อนั้นๆ คุณผู้ฟังคะ การทำสังฆทานนั้น หากมีกำลังปัจจัย ขอแนะนำว่า ควรทำให้ครบทั้งปัจจัยสี่ มีอาหารคาวหวานให้ครบถ้วน น้ำสะอาด เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย เพิ่มพระพุทธรูปประจำวันเกิด และหนังสือธรรมะเข้าไปด้วย เพื่อให้จิตใจของเจ้ากรรมนายเวร ช่วยให้เข้าใจในรสพระธรรม เพื่อให้เขามีจิตใจที่เย็นสบาย พ้นทุกข์ การทำบุญถวายสังฆทานนั้น ได้อานิสงส์ใหญ่มาก หากเราทำถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นสังฆทานที่สร้างกุศลเพื่อตนเอง หรือสังฆทานอุทิศให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เราตั้งใจจัดหา ซื้อของตามปัจจัยที่เรามี อย่าให้เราเดือดร้อน เพราะทำบุญให้ทำตามกำลัง เราก็หาวัดที่ท่านปฏิบัติ หรือวัดที่ตนเองศรัทธา ให้ทำสังฆทาน ประกอบด้วยของสิบสองข้อ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง อาหารสด เช่น ข้าวต้ม กระเพาะปลา ก๋วยจั๊บ ผัดผักรวมมังสวิรัติ ควรมีอาหารประมาณสามประเภท ควรมีอาหารแห้งด้วย ประกอบไปด้วย ข้าวสาร ปลากระป๋อง หรืออาหารแห้งสำเร็จรูปอื่นๆ หรือสิ่งที่จะให้โรงครัวประกอบอาหารได้ เช่น น้ำปลา ซอส ซีอิ๊ว เพราะบางวัดท่านมีโรงครัว หากทำสังฆทานอุทิศ ให้ทำอาหารที่คนตายชอบก็ได้ หากทำเพื่อสร้างบุญให้ตนเอง ก็เอาสิ่งที่เราทาน เราชอบ อานิสงส์ที่ได้รับ คือมีร่างกายบริบูรณ์ ไปไหนมาไหน ไม่อดไม่อยาก สอง ข้าวสวย อานิสงส์ที่ได้รับ คือมีร่างกายบริบูรณ์ ไปไหนมาไหน ไม่อดไม่อยาก เหมือนกับข้อหนึ่ง สาม น้ำสะอาด อานิสงส์ที่ได้รับคือ มีน้ำดื่ม ไม่ขาดแคลนน้ำใช้ หากเรายังไม่ตาย สี่ รองเท้าหนึ่งคู่ อานิสงส์ที่จะได้รับ คือจะมีสัมผัสที่ดีขึ้น เท้าเดินเหินสะดวก ตายไป มียานพาหนะเป็นทิพย์ สะดวกสบาย การให้ยานพาหนะ ถือว่าให้ความสุข แค่รองเท้าหนึ่งคู่ ญาติเราที่ตาย โมทนา เขาจะมีความสุขขึ้นมากๆ ห้า จีวร อังสะ สบง รัดประคต หากเราทรัพย์น้อย ให้ทำบุญผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนก็ได้ อานิสงส์ที่เราจะได้รับ คือไม่ขาดแคลน เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ใส่อะไรก็สบาย ดูดี ผิวพรรณงดงาม ผีได้รับ คือมีเสื้อผ้า เครื่องทรงทิพย์ หก ยารักษาโรค อานิสงส์ที่ได้รับคือ โรคที่เราเป็นจะบรรเทาลง เจ็ด เสื่อ สาด เครื่องปูลาด อาสนะสงฆ์ อานิสงส์ที่จะได้รับ คือฐานะจะไม่ตกต่ำ อย่างน้อยเท่าเดิม ฐานะทรงตัว เกิดชาติหน้าสูงศักดิ์ และหนุนเรื่องการทำภาวนา จะได้ผลไว เข้าสมาธิได้ไว แปด หนังสือมนต์พิธีแปล อานิสงส์ที่จะได้รับ คือมีสติปัญญา ที่เพิ่มขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรม และยังเป็นการช่วยสืบต่อพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ เก้า พระพุทธรูป ปางวันเกิดเรา หรือคนที่เราจะอุทิศให้ ขนาดตั้งแต่เจ็ดนิ้วขึ้นไป อานิสงส์ที่จะได้รับ คือสุขภาพกายเราจะดีขึ้น ทรงตัว รูปงามขึ้น มีความเด่นท่ามกลางฝูงชน มีเสน่ห์ขึ้น สิบ ร่ม อานิสงส์ที่จะได้รับ คืออยู่ไหนก็ไม่เดือดร้อน สุขสบาย มีที่พึ่งร่มเย็น ผีโมทนาแล้ว ได้ร่มหรือได้ที่พักพิง สิบเอ็ด อื่นๆ เช่น สบู่ ผงซักฟอก น้ำยาล้างห้องน้ำ ไม้ถูพื้น แปรงล้างห้องน้ำ ไม้กวาด อานิสงส์ที่ได้รับ ผิวพรรณผู้ที่ไม่สวย จะดีขึ้น นวลเนียนสวยขึ้น โรคที่เป็นจะทุเลาลง สิบสอง เงินประมาณหนึ่งร้อยบาท ใส่ซองเขียนด้วยว่า ใช้ในกิจสงฆ์ ส่วนรวมได้หมดทุกอย่าง หากท่านนำไปใช้ซื้อข้าวของ มาทำภัตตาหารให้พระเณร เราก็ได้บุญสังฆทาน หากท่านนำไปสร้างโบสถ์ เราได้บุญวิหารทาน เงินส่วนนี้จึงสำคัญมาก จะหนุนให้เราได้ลาภลอย หากทำได้ครบตามนี้ทั้งสิบสองข้อ ท่านจะได้อานิสงส์มาก หากทำให้ผู้อื่น หรือผู้ล่วงลับ จะช่วยเขาได้มาก จากภพภูมิที่ลำบาก จะสามารถเลื่อนภพภูมิขึ้นได้ แล้วเพียบพร้อมไปด้วยทิพย์สมบัติ หากทำให้ตนเองหรือครอบครัว จะหนุนดวงโชคลาภมากขึ้น ทั้งทางโลกและทางธรรม จะคล่องตัวอย่างมาก ถ้าต้องการอุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลให้แก่ผู้ใด ผู้ถวายทานก็มักจะบอก หรือเขียนชื่อ นามสกุล ให้แก่พระภิกษุ เพื่อท่านจะได้ทำพิธี อุทิศส่วนกุศล ไปยังผู้ที่บอกชื่อนั้นๆ การทำพิธีถวายสังฆทาน ไม่มีอะไรยุ่งยาก เมื่อนำสิ่งของไป และพระสงฆ์รู้ความประสงค์ ท่านก็จะให้จุดธูป เทียน แล้วก็ว่านะโมสามจบ แล้วกล่าวถวายสังฆทาน ดังนี้ อิมินา มะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ โรภันเต ภิกขุสังโฆ อิมินา ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ พระสงฆ์จบจะสาธุ แล้วก็ถวายของที่เป็นสังฆทานทั้งหมดให้ท่าน แล้วท่านก็จะให้ศีล ให้พร ผู้ถวายสังฆทานก็กรวดน้ำ แผ่ส่วนบุญกุศล เป็นอันเสร็จพิธีทำบุญถวายสังฆทานค่ะ ในชุดสังฆทาน การจะทำทานด้วยสังฆทาน ให้ได้อานิสงส์มากๆ เราควรจะจัดเครื่องใช้ ในไทยธรรมเหล่านั้นด้วยตัวเอง และเวลาจะถวาย ก็ไม่ต้องจำเพาะเจาะจงให้กับภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ขอให้เป็นของส่วนรวม จึงจะนับได้ว่าเป็นการถวายสังฆทานใหญ่ที่แท้จริง ถ้าคุณผู้ฟังไม่มีเวลาไปหาซื้อมาทำเป็นชุด ก็ควรดูสิ่งของต่างๆ ว่าดีและมีคุณภาพหรือไม่ และเป็นสิ่งที่พระภิกษุสงฆ์ท่านได้ใช้จริงหรือไม่ ควรจะถวายสิ่งของที่มีคุณภาพ และตรงประโยชน์กับพระสงฆ์ด้วย เพราะในยุคปัจจุบันนั้น นิยมเรื่องถังเหลืองต่างๆ ที่พ่อค้าบางคนเห็นแก่ได้ นำเอาสิ่งของที่หมดคุณภาพ หมดอายุมาใส่ไว้ พอเราถวายไป พระสงฆ์ท่านก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ กลับกลายเป็นว่า ทานที่เราทำนั้น กลายเป็นทาสทาน เป็นทานชั้นเลว ที่แทบไม่เกิดอานิสงส์บุญเลย ที่แนะนำนี้ไม่ใช่ว่าให้คุณผู้ฟังไปเสียเงินมากๆนะคะ เพราะการทำเองรวบรวมทั้งหมดนั้นต้องใช้เงินพอสมควร แต่ถ้าพอจะมีเงินก็ทำเองได้ แล้วแต่ใจปรารถนา ขอให้จำให้มั่นว่า หลังจากทำบุญทุกครั้ง ต้องตั้งจิตอธิษฐาน รวมบุญ แล้วอุทิศบุญไป และควรกรวดน้ำหลังทำบุญทุกครั้ง ถ้าจิตยังไม่มีกำลังพอ คำกล่าวกรวดน้ำนั้น ไม่ต้องเป็นภาษาบาลีก็ได้ เป็นคำง่ายๆ ที่เรากลั่นออกมาจากจิตใจของเราจริงๆ ที่จะอุทิศให้ท่านทั้งหลาย อาทิเช่น ขออุทิศบุญกุศลนี้ แด่พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณ พรหม เทพเทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย โดยเฉพาะ ให้เราระบุชื่อไปเลย หากต้องการจะอุทิศให้เขา เพื่อลดกรรมที่ทำกับเขา หรือจะเป็นการเชื่อมบุญกัน เพื่อให้ทุกอย่างที่ทำด้วยกันนั้นสำเร็จ และขอให้แม่พระธรณี และปวงเทพเทวาทั้งหลาย โปรดเป็นสักขีพยาน ในการสร้างบุญของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ จบคำกรวดน้ำที่มีกำลังมาก ตรงประเด็นตามที่เราต้องการ และนำน้ำนั้น ไปลดลงดินที่ใต้ต้นไม้ เพื่อให้แม่พระธรณี และปวงเทพเทวา ท่านเป็นสักขีพยาน ในการทำบุญนี้ บุญกุศลที่เกิดขึ้น ฉับพลันทันที ก็คือความสุขใจ มีกำลังใจที่ดี เพื่อต่อสู้ชีวิต ส่วนบุญกุศลที่รอส่งผล ก็คือความสุข ความเจริญในทุกสถาน ทั้งในภพนี้ และในทุกภพภูมิที่ไปเกิดอีกครั้ง คุณผู้ฟังคะ นอกจากจะได้อานิสงส์ผลบุญแล้ว ยังเป็นการช่วยทำนุบำรุงศาสนา และประเพณีไทย ให้คงอยู่สืบต่อไปอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราว สาระดีๆ ที่ทางจิตตพุทธะ ได้สรรหานำมาฝากคุณผู้ฟัง เช่นเคยค่ะ ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ เป็นธรรมทาน ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับฟัง ขออนุโมทนาสาธุ กับคุณผู้ฟัง ที่บังเกิดจิตศรัทธา ในการฟังเรื่องราวในครั้งนี้ ขอให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ